ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Castle Flipper นะครับ ครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นตัวเต็มนะ ผมเคยเล่นตัว demo ไว้แล้วแหละ เมื่อนานมาแล้วนะ นานจนจำไม่ได้แล้วนะครับ ครับ ก็พอดีอันนี้เขาลดราคานะ ผมก็เลยลองซื้อมาเล่นดูนะครับ เพราะว่าตอนที่เล่น demo เนี่ยมันก็สนุกดีนะ ครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะ เกมนี้มันก็จะคล้ายๆกับเกม House Flipper นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นในยุคของอัศวินนะ เป็นแบบยุคกลางใช่ไหมเขาเรียก น่าจะประมาณนั้นอะ เราจะต้องเก็บขยะสร้างบ้าน renovate อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าเป็นในยุคของอัศวินนะ ก็จะเป็นพวกปราสาทอะไรประมาณนี้นะ
Okay.
ครับ ก็ตัวเกมอยู่ในช่วง Early Access นะ ก็คือเขายังพัฒนาอยู่นะครับ ก็อาจจะมีนู่นนี่นั่นให้เราทำบ้างนะ อาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเขาก็ยังอัปเดตอยู่นะครับ เดี๋ยวคงมี patch ใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะ พวกสิ่งของอะไรประมาณนั้น โอเคครับ ไปเล่นกันเลยดีกว่านะ กด Play ครับ จากนั้นเขาก็จะให้เราตั้งชื่ออาณาจักรของเรานะ ก็เป็นชื่อช่องเราไปเลย โอเคครับ กดสร้างอาณาจักรกันเลย ครับ ก็อันนี้ก็จะเหมือนในตัว demo นะ ผมเคยแปลไปแล้วนะครับ ก็จะสรุปสั้นๆแล้วกันนะ ก็เราเนี่ยจะได้รับมรดกตกทอดนะ เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับ เป็นพื้นที่ของคุณปู่เรานะ แล้วก็เรารับมรดกมาใช่ไหม เราก็จะต้องทำงานสานต่อของคุณปู่เขานะ แล้วก็ต้องสร้างอาณาจักรของเราให้ยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งประมาณนั้น โอเคครับ กด space bar ไป นี่ครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะ ภาพมันก็เหมือนจะสวยขึ้นนิดหน่อยนะ อันนี้ผมปรับสุดเลยนะครับ ก็อันเนี้ยที่พื้นที่แห่งเนี้ยนะ มันก็จะเป็นของคุณปู่เรานะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แล้วก็เราสามารถเดินออกไปข้างนอกได้นะเนี่ย ก็จะมีต้นไม้มีสัตว์น้อยใหญ่นะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับ ไกลๆนะ นี่ แล้วก็พอเราเดินเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีพวกอุปกรณ์อะไรนะที่มันพังไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าคุณปู่ของเราเนี่ยให้ผมเดาเขาก็น่าจะเสียไปนานแล้วแหละ ก็เราต้องมาสานต่อทำพื้นที่นี้ให้มันยิ่งใหญ่เหมือนเดิมประมาณนั้นนะจ๊ะ โอเค ตรงนี้มีแสงอยู่นะครับ เดินเข้าไปครับ ครับ มันก็จะเหมือนเดิมแหละ เหมือนตัว demo นะ เขาก็จะสอนเราเล่นนะครับ ก็คือตรงป้ายแห่งเนี้ยนะ มันจะเป็นที่ให้เรามารับ quest นี่ครับ มันก็จะมีขึ้นมานะ เป็น1 quest แล้ว แล้วก็กด E ครับ เพื่ออ่านนะ ก็เหมือนจะเป็น quest เดิมนะ เท่าที่ผมจำได้นะครับ จากตัว demo นะ มันก็จะประมาณว่ามันมีแคมป์แห่งหนึ่งนะครับ มันโดนพายุเฮอริเคน มันก็เลยแบบข้าวของกระจัดกระจาย นู่นนี่นั่นพังอะไรเงี้ย เราจะต้องไปเก็บขยะนะครับ แล้วก็ซ่อมนู่นนี่ รวมถึงตัดต้นไม้ด้วยนะครับ ก็เงินรางวัลที่เราจะได้จาก job แรกเนี่ย 1,000 นะ ก็โอเค กดรับงานไปเลยครับ จากนั้นเรากด Q ขึ้นมาครับ เพื่อดู quest ทั้งหมดที่เรารับมานะ ซึ่งมันมี quest เดียวตอนนี้ เราก็กด accept ครับ แล้วก็จากที่เรารับงานมานะ พอเรากด accept นะครับ มันก็จะวาร์ปมาที่หน้านี้เลยครับ ก็คือเราเดินทางมาถึงแคมป์ที่โดนพายุเฮอริเคนแล้วนะ เขาก็มีข้อความต้อนรับนะ เขาบอกว่าขอต้อนรับนะ อันนี้จะเป็นงานแรกของเรานะครับ การที่เราจะสามารถสำเร็จงานนี้ได้เนี่ย เราจะต้องทำภารกิจของเราให้เสร็จเนี่ยมากกว่า 80% นะ ก็คือพวกขยะแล้วก็สิ่งสกปรกอะไรพวกนี้จะต้องน้อยกว่า 20% ใช่ไหม โอเค นี่ครับ อันนี้จะเป็นด่านแรกของเรานะ ก็จะเป็นแคมป์ที่มันโดนพายุเฮอริเคนเนี่ย ข้าวของกระจัดกระจาย ประมาณนั้น แล้วก็เขาขังเราไว้ด้วยนะ เราออกไม่ได้นะครับ ทำไมอ่ะ โอเค เก็บของกันเลยครับ นี่ครับ มันจะมีของไอ้นี่นะ ที่มันโดนพายุพัดมาครับ แล้วก็เก็บได้เลย ไก่นี่ไม่ต้อง นี่ครับ จะมีแผ่นไม้นะ มีนี่เป็นเหมือนกระสอบใช่ไหม เก็บไป ตรงนี้เก็บให้หมดครับ มีถังด้วยนะ แล้วก็นี่ อันนี้ผมเห็นนะ เหมือนตัว demo แหละ ไอตัวสีฟ้าๆเนี่ยมันจะคือที่ให้เราเอาไม้มาใส่นะครับ ก็คือตรงนี้มันพังใช่ปะ แล้วก็ตรงนี้เราอ่านก่อนดีกว่า บันไดนะครับ เราสามารถกดตัว W นะ เพื่อเป็นการปีนนะครับ แล้วก็กด S เพื่อถอยหลังลง นี่ครับ ก็ประมาณนี้ โอเค เราจะมาอ่านให้หมดแล้วกันนะ เราจะได้รู้นะครับ อันนี้เป็นระบบการซ่อมนะ การที่เราจะซ่อมไอเทมได้เนี่ย เราจะต้องไปหยิบอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ โดยกด E นะ จากนั้นเราก็ไปวางให้ถูกที่ มันก็จะทำการซ่อมให้โดยอัตโนมัตินะครับ โอเคครับ ครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีภารกิจนะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะ เขาให้เราเก็บขยะ 50 ชิ้นนะ ตอนนี้เราเก็บไป 16 แล้วนะ แล้วก็มีซ่อมรั้วซ่อมพื้น แล้วก็ซ่อม warehouse นะ เป็นโกดังนะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายน่าจะเป็นตัดต้นไม้ใหญ่นะครับ 2 ต้น ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็น quest เสริมนะ ก็คือไม่ทำก็ได้ มันจะมีหีบให้เราหานะ 2 หีบนะครับ แล้วก็มีโน้ตให้อ่าน 4 อันนะ ใน map เนี้ยนะ เอ๊ะ แต่ว่าเหมือนตัว demo เนี่ยมันจะมีหีบแค่หีบเดียวนะ ผมคุ้นๆ ซึ่งแน่นอนผมไม่พลาดแน่นอนนะครับ ของฟรี โอเค เราหยิบไม้ขึ้นมาครับ เพื่อไปใส่ตามนี้ ตามรั้วนะ เรียบร้อย ก็ไปหยิบมาอีก 3 แผ่นนะ มาใส่ตรงนี้ 1 2 3 ขาดอีก 1 ครับ ก็ภารกิจก็จะเสร็จ เอ้ย มีน้องหมูด้วย ตัว demo เหมือนจะไม่มีนะ เขาอาจจะเพิ่มเข้ามาหรือเปล่าหรือผมลืมไม่รู้ โอเคเรียบร้อย อีกอันหนึ่งเราโยนทิ้งไปครับ แล้วก็อันนี้มันเป็นไม้แผ่นใหญ่นะ ซึ่งเราจะแบกได้ทีละ3นะครับ เอ๊ะ คุ้นๆ เราต้องไปใส่พื้นข้างบนใช่ไหม นี่ไง นี่ครับ ข้างบนมันจะมีพื้นแหว่งอยู่นะ ไหนๆก็หยิบมาแล้วก็จัดดิครับ แล้วก็ภาพมันสวยดีนะ เหมือนจะสวยขึ้นด้วยนะครับ ใส่ก่อน แล้วก็เราโดดลงปุ๊บ ตรงนี้มีขยะยังไม่ได้เก็บอีก2ชิ้น น้องหมู ก็มาดูตรงนี้ครับ เป็นระบบตัดต้นไม้นะครับ เขาบอกให้เรากดแท็บเนี่ยเพื่อเลือกขวานนะ จากนั้นก็กดคลิกซ้ายในการตัด ก็ไม่ยากเท่าไหร่ กดแท็บขึ้นมาครับ เลือกขวานตรงนี้ มาแล้ว แล้วก็เขามีลูกศรชี้ให้เราด้วยนะ ตัดเลย 1 จึก 2 จึก 3 จึกล้มครับ แต่ว่าเหมือนมันต้องตัดอีกใช่ไหม นี่ไง เรียบร้อย จากนั้นเราเก็บท่อนไม้ไปด้วยนะ ไม่รู้เก็บไปทำไม แล้วตรงนี้ทำไงครับ กดแท็บนะครับ เราเลือกไปที่ทำลายนะ เขาว่างั้น อ๋อ มันจะเป็นคอนปอนแล้วทุบ หายไปเลย โอเค ทำอะไรต่อ อ๋อ ในนี้ ในกระท่อมเนี่ยมันมีของแตกอยู่เต็มเลยครับ เก็บเลยนะ แล้วก็มีโน้ตด้วยครับ เป็นโน้ตอะไรเนี่ย imposter นะ ก็คือมันจะเป็นเนื้อเรื่องละมั้งใช่ไหม ว่ามีทหารอะไรเงี้ยเขาเคยมาที่นี่นะครับ ผมไม่อ่านละกันนะ เพราะว่า ขี้เกียจนะ แล้วก็ เราจะไม่เอาเนื้อเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะ ของเกมนี้นะ เรามาเพื่อสานต่ออาชีพของคุณปู่เรานะจ๊ะ ก็เรื่องของเรื่องก็คือขี้เกียจนั่นแหละ เฮ้ย ตรงนี้มีเสาด้วยครับ เฮ้ย มีโน้ตอีกแล้ว ก็คือมันไม่ได้สอนอะไรเราอะนะ ถ้าเกิดมันสอนผมก็จะอ่านนิดนึง แต่อันนี้ขี้เกียจ ตรงนี้มีเสาครับ หยิบใส่ได้เลย โอเค ใส่ตรงนี้ ยังคับคล้ายคับคาคุ้นๆ ตรงนี้ นู่นไงอีกอันนึง มาครับ อันสุดท้าย เอาเสาใส่ตรงนี้ เรียบร้อย ตรงนี้ยังมีกองฟางปลิวอยู่นะ ก็เจ้าหมูนี่เราหยิบอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม พวกไก่พวกอะไรเงี้ย เฮ้ย ตรงนี้มีโน้ตอีกแล้วอ่ะ สโตยานนะครับ อาจจะเป็นชื่อคนนะ เขาบอกว่าในตอนที่ฉันเคยเป็นนักเวทเนี่ย เขาบอกว่าบางทีเนี่ยฉันสามารถใช้เวทมนต์เนี่ย เพื่อเสกทุกอย่างได้เลยนะ แม้กระทั่งเงินนะครับ อ๋อเหรอ ไม่อ่านขี้เกียจ แล้วก็มันยังไม่เสร็จนะ มันขาดอ๋อนี่ไงเรียบร้อยครับขยะครบ แล้วก็ขาดต้นไม้1ต้นน่าจะเป็นต้นนี้ หยิบขวานก่อน นี่ไงมันมีวงขึ้นมาแล้วสับครับ3ทีไม่ล้ม แต่ว่าต้องไปตามไปสับอีก โอเค แล้วก็หยิบค้อนปอนมาทุบครับ ปึ๊บเขาให้เรียบร้อย ก็ยังไม่ครบนะ เหลือว่าต้องใส่พื้นอีก3อันเนาะ พื้นน่าจะฝั่งโน้นหรือเปล่า หยิบมาก่อน น่าจะฝั่งนี้นะ เพราะว่าฝั่งโน้นเราใส่ไปแล้วนะครับ ดูสิ นี่ไง จริงๆด้วย เรียบร้อยเขาบอกว่าตอนนี้ mission ของเราเนี่ยมันเสร็จสิ้นแล้วนะเราก็จะได้เงิน 1,000 นะครับ แล้วก็ได้เงินโบนัสด้วย200นะ ด้านล่างเนี่ยจะมีตัวเลือกให้เรานะว่าเราจะกลับบ้านหรือว่าอยู่ก่อนนะครับซึ่งผมเลือกอยู่ก่อนแน่นอนครับเพราะว่ายังไม่เจอหีบสมบัติใช่ผมจำได้มันมีอยู่ในนี้ ในตัว demo นะ บอกว่าบางครั้งเนี่ยคุณสามารถผ่านที่ยากๆไปเนี่ยโดยการกด control ด้านซ้ายนะครับเพื่อเป็นการนั่งโอเคครับ นี่ไงหีบสมบัติจำได้ ในขณะที่คุณออกสำรวจโลกกว้างใหญ่เนี่ยนะคุณก็อาจจะได้รางวัลนะครับเป็นหีบสมบัติเนี่ยมันจะมีของมีค่ารออยู่ด้านในนะครับก็จะเป็นทองผมจำได้นะเป็นเหมือนก้อนๆนี่ไง ฟุ้งฟริ้งมากหยิบมาเลย 1,000 ครับ เห็นไหมถ้าเรากลับไปนี่เราได้แค่ 1,200 นะ ตอนนี้เรา รวยกว่านั้นครับมี 3,800 แล้ว แล้วก็มันขาดโน้ตนะโน้ต1อันนะครับแล้วก็หีบสมบัติซึ่งในตัว demo เนี่ยมันไม่น่าจะมีนะ แล้วเรา มันจะอยู่ไหนอ่ะ ซึ่งเราเดินหมดแล้วนะครับ เฮ้ย ตรงนู้นมีแสงขาวๆนะด้านบนนะ น่าสงสัยอาจจะเป็นหีบสมบัติหรือเปล่า ขึ้นมาดูสิ แน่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 นู่นไงครับมีหีบสมบัติจริงด้วยคุณผู้ชมอยู่หลังกล่องอันนี้นะ ในตัว demo มันไม่มีนะแบบเนี้ย ไหนมาดูสิ เขาบอกว่าการทำลายเนี่ยให้เรากด Tab นะครับแล้วก็เลือกทำลายนะ อันนี้เราเป็นแล้วนะเพราะเมื่อกี้เราต้องทุบต่อไม้นะครับนี่ไงทุบกล่อง เพื่อเป็นการเปิดทาง จะได้พบกับหีบสมบัตินะครับเปิดดูสิอีก 1,000 ใช่ไหม เรียบร้อย โหเกือบ 5,000 แล้วนะครับตรงนี้มีโน้ตด้วย เชื้อเพลิงนะครับเขาบอกว่าในถังเนี่ยมันจะมีน้ำสะอาด ก็คงใช้เป็นเชื้อเพลิงอะไรประมาณนี้นะใช้พลังงานน้ำใช่ปะ ก็ เรียบร้อย นี่ขึ้นราคาได้ด้วย ก็เรียบร้อยครับ งานแรกของเราเสร็จเรียบร้อย เรากด ESC เพื่อกลับบ้านได้เลยครับ เขาถามว่าคุณจะกลับบ้านเลยใช่ไหม กลับครับ มากลับมาที่บ้านแล้วนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าเรายังไม่มี quest ให้ทำนะ ทำไมมันสกปรกยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะ นั่นน่ะสิ ต่อมาเขาให้เรากด T นะ เป็นอะไรอะกด T มีระบบ skill ด้วยครับ เมื่อก่อนไม่มีนะ ก็คือเขาให้ skill point เรามา1นะครับ ตอนนี้ ซึ่งเราเลือกอะไรไม่ได้เลยนะ มันล็อกอยู่ เราต้องเลือกอันกลางเนี่ยเป็นลูกตานะ บอกว่าเราสามารถไฮไลท์สิ่งของหรือพวกขยะพวกคราบสกปรกได้นะครับ ก็คือไอ้ปุ่มสแกนใช่ปะ เดี๋ยวเรากด Z นะครับ เป็นการสแกนสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ถ้าจำได้ในตัว demo เนี่ย เราสามารถเลือก skill นี้ได้เลยนะ นี่ไง กด Z แล้วมันก็จะสแกนให้หมดเลยนะ แต่ว่าอันนี้มันกลายเป็นระบบ skill point ไปแล้วนะ แปลกดี โอเค เรามาทำความสะอาดบ้านก่อน จะได้เรียบร้อยไปทีละอย่าง เราจะฟื้นฟูบ้านของคุณปู่ ให้มันกลับมายิ่งใหญ่ อาจจะยิ่งใหญ่กว่าสมัยปู่ก็ได้นะ สมัยปู่อาจจะแบบมีแค่กระต๊อบเล็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เราอาจจะสร้างให้เป็นแบบปราสาทไปเลยนะครับ ขิงปู่ไปทีนึงนะ ประมาณนั้น ก็ตรงนี้มันต้องทุบครับ ตรงนี้ต้องทุบเหมือนกัน โอเค หยิบค้อนปอนขึ้นมาทุบเก้าอี้ทิ้งครับ แล้วก็ตรงเกวียนนี่ด้วย มันพังไปแล้ว แล้วก็เขาให้เราถูพื้นใช่ไหม ปัดกวาดเช็ดถู ตรงนี้ครับ ไอ้ตรงคราบ น่าจะเป็นคราบสนิมหรือเปล่า ก็ไม่รู้สิ หรือเป็นน้ำมันอะไรประมาณเนี้ย ก็ทำไปก่อน ถูๆไป นี่ครับ ในการโยกขึ้นลงเนี่ย มันอาจจะช่วยให้เร็วขึ้นหรือเปล่านะ น่าจะใช่นี่ไง ถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะช้ากว่านี้นะครับ เฮ้ย แล้วก็นี่บนป้ายครับ นี่ครับ เราจะต้องคลิกเมาส์ซ้ายค้างนะ แล้วก็ยกขึ้นยกลง อุ้ยเวียนหัว มา ภารกิจสุดท้ายให้ทำลายบ้านของปู่ทิ้งนะครับ อ้าว เราจะต้องลาจากกันแล้วแหละคุณปู่ ป้าบเขาให้ เราจะไม่เหลือไว้ซึ่งความทรงจำ นี่เนี่ย นี่ ปู่บอกทำไมทำกับบ้านฉันแบบนี้ มันเป็น quest อะครับ ปู่ สุดท้ายเรียบร้อยครับ ตอนนี้ ไม่เหลืออะไรแล้ว นะ ก็เขาให้ทำก็ต้องทำนะ มาครับ แล้วก็มี quest ใหม่ขึ้นมานะ เขาบอกว่าอาณาจักรของคุณเนี่ย มันเรียกร้องคุณอยู่นะ ต้องการคุณอะไรประมาณนี้ ฉันต้องการอาสาสมัครเนี่ย เพื่อไปสร้างนะครับ เป็นที่ใหม่ใช่ไหม อันนี้จากที่อ่านใน quest นี่มันเป็นอะไรสักอย่างนะ อ่านไม่ออกด้วย คือน่าจะเป็นเหมือนอาวุธหรือเปล่า ไม่รู้ กดรับงานไปครับ โอเคครับ เราเข้ามาอันนี้มันเป็นฉากใหม่แล้วนะคุณผู้ชม เอาแล้ว อันนี้คือไม่มีในตัว demo แล้วนะครับ เป็นแบบปราสาทหิมะนะ เฮ้ยใช้ได้ อันนี้อะไรเนี่ย ผมว่าไอตัวที่ผมอ่านไม่ออกเนี่ย มันอ่านว่า T บูเชตอะไรประมาณเนี้ยนะ มันน่าจะเป็นเครื่องอันนี้แน่ๆ มันเป็นเครื่องอะไรครับเนี่ย เขาให้เรามาสร้างนะครับ มันอาจจะเป็นเครื่องทุบหรือเปล่า ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องในยุคกลางนะ โอเค ช่างมัน หยิบไม้มาครับ น่าจะมาใส่ตรงนี้แหละ เอาจากฐานก่อน ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ นี่ไงตรงนี้อีก2อัน มันเป็นเครื่องอะไรไม่รู้ครับ มันเหมือนลูกตุ้มอะไรประมาณนี้ ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ตรงนี้หยิบไม่ได้แล้ว นี่ไงตรงนี้1ตรงนี้มีอีก1อันมาใส่ไปก่อนครับ มันขาดอีกเยอะเลยนะ นี่อะไรอ่ะ ก็เหมือนจะหมดแล้วนะข้างนอก โอเค เข้าบ้านกัน ดูสิ ในบ้านมีอะไรบ้างครับ ก็เหมือนเดิมรกรุงรัง เก็บให้หมด นี่มีเศษผ้าครับ อ๋อ นี่ไงไม้เต็มเลย เดี๋ยวเก็บขยะก่อน ตรงนี้มีค้อนด้วย ประกอบฉากหรือเปล่า เอาไม้มาใส่นี้เสร็จก่อนครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับ มันต้องการ17อันนะ ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าวิ่งหลายรอบหน่อย ชักจะเหนื่อยแฮะ โอเคครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง มาเร็ว 1 2 3 อีก2อันน่าจะครบหรือเปล่า มันเหมือนขาดอีกเยอะแฮะ ก็เฮ้ยอีก2อันน่าจะครบ จัดมา 1 2 มาครับ ก็ใส่ตรงนี้ 1 2 เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วใช่ไหม มันคือเครื่องอะไรก็ไม่รู้อะอาจจะเป็นเครื่องทุบตึกหรือเปล่า ไม่รู้ มา ตรงนี้ก็เปิดได้เหรอ quest ต่อมาครับ เขาให้เราเอาอุปกรณ์เนี่ยไปเก็บในกล่องนะ มี3อันนะครับ น่าจะหมายถึงอันนี้ อ๋อ นี่ไง เราคลิกขึ้นมาแล้วไงอ่ะ นี่ปากกล่อง อ๋อ แค่คลิกมาใส่ โอเคครับ เสร็จแล้ว1ตรงนี้มีโน้ตอีกแล้ว โอ้โห ยาวมาก ไม่อ่านละ ตรงนี้มีไขควงหยิบมาครับ เอามาใส่ในกล่อง แล้วก็อันสุดท้าย โอ้โห พอเราไม่อยากอ่านเนี่ย โน้ตมันมาเพียบเลยนะเนี่ย โอเค อ่านให้มันครบไป ก็ตรงนี้มีเครื่องมืออีกอันนึงครับ มาใส่กล่องเรียบร้อย แล้วก็ มีไอ้นี่นะ คราบสกปรกนะ อีก2ชิ้น ไม่ใช่2ชิ้น 2จุด โอเค คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากใช้ไอ้ตัวสแกนนะ รู้สึกว่ามันโกงๆยังไงก็ไม่รู้ คือเราสแกนแล้วเราเห็นหมดเลยนะครับ มันก็เหมือนแบบเราไม่ต้องหาเองอะใช่ปะ แหมที่อย่างเงี้ยนะ ขยันนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย ก็เรียบร้อยได้ 1,000 โบนัส 200 กลับบ้านครับ กลับมาและบ้านแสนสุขนะ ตอนนี้ไม่มีบ้านอยู่ด้วยครับคุณผู้ชม เพราะว่าเราจัดการทุบไปหมดแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้มี quest ใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ว่า ผมก็จะตัดจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ แต่เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ part หน้านะครับ ก็สำหรับเกม Castle Flipper นะ part นี้เนี่ยก็จบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยว part หน้าเรามาสร้างบ้านกันต่อนะครับ แต่ต้องแบบ เริ่มมีพื้นฐานของบ้านได้แล้วนะ จะต้องมีพื้นเพินอะไรอย่างนี้ โอเคครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย